มาที่ละครทองเนื้อเก้านะครับเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆและจะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับเมื่อวานนี้คุณอ๊อฟ พงษ์พัฒน์และพี่แดง ธัญญานะครับในฐานะผู้กำกับและผู้จัดจากค่ายแอคอาร์ตก็ได้นำทีมนักแสดงครับมีคุณ Poh Natthawut อโยทัศวรรณกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์น้องนิชามะปรางวิราการและวันเฉลิมนะครับ3รุ่นเลยครับน้องเมลิกน้องแม็กและน้องยอชนะครับรวมถึงนักแสดงเด็กคนอื่นๆพร้อมด้วยนักแสดงจากละครเรื่องเวียงร้อยดาวมีแต้วณฐพรเชนเตชินบุตรโกมลทิพย์ไปทำบุญเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆที่บ้านเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่ชุมชนเสือใหญ่ในโอกาสปิดกล้องละครทั้งสองเรื่องนี้นะครับงานนี้นอกจากเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วครับเหล่าดาราก็ยังได้ร่วมร้องเพลงและเต้นรำกับน้องๆอย่างสนุกสนานนะครับซึ่งการทำบุญแบบนี้นั้นเป็นกิจกรรมที่พี่ออฟพี่แดงทำเป็นประจำหลังจากการปิดกล้องละครทุกเรื่องแทนการเลี้ยงปิดกล้องโดยเฉพาะครั้งนี้ครับเลือกมาทำบุญกับเด็กๆที่นี่ก็เพราะว่าปัญหาชีวิตความเป็นอยู่ที่ไม่สมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นกับเด็กในสลัมนั้นเป็นสิ่งที่ละครทองเนื้อเก้านั้นนำเสนอในเรื่องด้วย
ต้องอย่างหนึ่งของเราเนาะอยากทำบุญกันอะ
ก็ได้มาเจอกันด้วยแล้วก็ทำบุญร่วมกันก็เป็นสิ่งที่ดีๆแล้วก็ให้กับเด็กที่ด้อยโอกาส
ที่ โดยนัยยะจริงๆของละครเรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาในสภาพที่ไม่สวยงามเท่าไหร่ มันก็สะท้อนชีวิตของเด็กบางกลุ่ม โดยเฉพาะเด็กเด็กอ่อนในสลัมตรงนี้เขาก็ค่อนข้างจะมีปัญหาคล้ายๆกับของเรา ในละครจะสะท้อนให้เห็นปัญหาของเด็กพวกนี้ แล้วเขาใช้ชีวิตยังไงที่จะอยู่ในสังคมที่เป็นแบบนี้ได้อย่าง รอดปลอดภัย แล้วก็เป็นคนดีในสังคมได้